สวัสดีครับพี่
หลวงพี่สวัสดีครับเป็นเป็นนักข่าวพี่มาถ่ายภาพเสาไฟ
รบกวนนิดนึงเป็นนักข่าว
ฮะ
กลางคืน ดีไหมพี่แบบนี้
ดีสบายเบอเลย
อ๋อ
ดีมากเลยเนี่ยไฟ
อ๋อ
ยอดเยี่ยม
เออแล้วแล้วเราวิ่งกลางคืนอย่างเงี้ยฮะ เราวิ่งเราวิ่งวินอย่างงี้กลางคืนทุกคืนเหรอฮะ
ฮะ ผมวิ่งถึงสี่ทุ่มอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วเมื่อก่อนที่จะไม่มีไฟอะฮะเราวิ่งอยู่ไหม
โอ้แย่เลยกลัว
กลัว
มืดกว่านี้เยอะไหม
อืมโอ้ยมองไม่เห็นนะต้องใช้ไฟนี่
อ๋อ
อืม
แต่ตอนน้ำท่วมมาไม่กล้าเข้าไปนะ
อืม
ไอ้คุณผู้โดยสารลำบอกว่าทำไงดีอะ
อ๋อ
อืม
อืม
ก็พยายามให้เขาไป
อืม
ค่อยๆครับพาเขาไปก็ออกมาต้องจูงออกมา
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่หลังแต่หลังเขาเอาไฟมาติดนี่
มืด
ปัญหานี้หายไปเลยไหมหรือยังไง
หายแล้วไม่มีคุณกลัวแล้วว่าอย่างนี้สาวๆไม่ค่อยกล้ามานะกลางคืน
อืม อืม ขับขี่สบายขึ้น
อืม
มีขโมยขโจรไหมฮะ
น้อยไปแล้วมั้งหนีหมด
อื
อืม
ม
ปลอดภัย
ดี ดีไหม
ดีถ้าหากว่า ไม่มีไฟเนี่ย
อืม
ลำบากไม่รู้ใครใครต่อใครเข้ามาหมดเนาะ
อืม
อืม
ทำอะไรใครจะไปรู้อะเนาะ
อ๋อ แล้วไอ้ความที่มันสว่างแบบนี้ติดทีแบบเนี้ยมันมีผลเสียอะไรกับชาวบ้านบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีแบบอยู่ใกล้ๆแล้วนอนไม่ได้ เพราะว่าไฟมันสว่างเกินไปอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ก็คือผลดีมากกว่าผลเสีย
โอ้อย่างนี้ดีกว่าเขา
ใช่ไหมใช่
อืม
ประหยัดไฟข้างในไม่ต้องเปิดเนาะ
อ๋อ
อืม
อืมนี่
นอกจากมีถ้ากลัวก็ปิดผ้าม่านหน่อย
อ๋อโอ
อืม
ข้างในไม่ต้องเปิดไฟฮะ
รู้สึกอุ่นใจไหมครับ อุ่นใจขึ้นไหม
เอออุ่นใจ
อ๋อ โอเค
ดีมาก
ครับ
ผมบอกว่าบางบางพีเนี่ยดีที่สุดแล้วนะ
อืม
ที่อื่นก็ไม่ได้ทำกันเนาะ
อืมโอเค
ดีมาก
แล้วถนนล่ะ ถนนกับหลอดไฟอยากได้ไหนกว่ากัน
ผมบอกเอาไฟก่อน
อ๋อสำหรับเรารู้สึกว่าไฟก่อนไฟเห็นก่อนเนาะ
อืม เนี่ยเนี่ยไฟเข้าไปสบายแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
นี่แต่เดี๋ยวถ้ามีคนเข้ามาเยอะๆก่อนก็ไปทำแล้วเนาะ
อ๋อ
ทำทีหลัง
อ๋อ ครับผม
อืม
ครับ
เป็นตัวอย่าง
น้องเขาคุยหน่อยดิพี่เป็นนักข่าว
ครับ
อยู่ในซอยนี้ป่ะฮะ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วผ่านซอยอย่างเงี้ย เราอยู่แถวนี้ป่ะ อาศัยอยู่แถวนี้ป่ะ ที่มีเสาไฟเยอะๆเนี่ยฮะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างปิดปิดดับเครื่องให้นิดนึงได้ไหมมันมันเข้าเนี่ย
ได้ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ๋อกุญแจไหมอยู่ในแถวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วพอไฟสว่างเรารู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นพี่มอง
อืม
มองได้ชัดหน่อย
อืม แล้วเป็นไง รู้สึกปลอดพงปลอดภัยอะไรขึ้นไหม
ปลอดภัยขึ้นครับ
อ๋อ ก็ดีนะสำหรับประชาชนเรารู้สึกว่าดีนะ
ดี ครับผม
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม